กะเทยฝรั่งไต้หวันกลับไต้หวันแล้ว เมื่อก่อนอยู่ที่ไต้หวันสี่ปี แต่ฉันไม่ได้กลับไปเป็นปีแล้ว ก็เลยต้องกลับเจอเพื่อนๆ อีฝรั่งเป็นคนที่ทุกคนรักมากๆ ก็เลยต้องไปใช้เวลาสั้นๆ ไปเจอคนเยอะมาก ทันทีที่ฉันลงจากเครื่องบินไปหาเพื่อนสาว โอ้โห ผู้หญิงสาวสวยนี่คือ Her plus Grace ใช่ค่ะ เป็น girl group ด้วยท่านี่อเมริกาก็มาแล้วสวยมาก พวกเราต้องกินข้าว กระชุบกระฉิบ และถ่ายรูป มามอยเหนื่อยมาก ต้องกลับโรงแรมพักผ่อน มามอยอีก แต่เราก็เป็นผู้หญิงก็เลยต้องไปช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งทำให้ฉันหิวจะตายเลย ก็เลยไปกินข้าวที่ร้านที่กินบ่อยๆเมื่อก่อน นี่คือตันจ่าเมี่ยน ราคาถูกก็อร่อยมากๆเลย กินบ่อยๆต้องเป็นกระเทยยากจนค่ะ โอ้อีฝรั่งตื่นตีสามก็เลยง่วงมาก สองทุ่มต้องนอน Good night นะคะ